สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศิริรัตน์เฉลย ตำแหน่งผู้ช่วยนักวิชาการศึกษา เป็นครูผู้สอนในระดับปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลมิตรภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลมิตรภาพ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี วันนี้จะมานำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย ชื่อผลงาน การจัดกิจกรรมเด็กปฐมวัย ใส่ใจภูมิปัญญาท้องถิ่น ความเป็นมาและสภาพปัญหา เด็กปฐมวัยเป็นเด็กที่มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เจริญเติบโตไปพร้อมกัน ถ้าเด็กได้รับการพัฒนาและได้รับการกระตุ้นด้วยวิธีการที่ถูกต้อง การจัดประสบการณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การเลี้ยงโคนม เป็นการนำแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนำมาจัดเพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดความสามารถด้านมิติสัมพันธ์ เกิดการสังเกต สำรวจ และการมีส่วนร่วม และเด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง รวมทั้งเกิดความรักและความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง วัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้การเลี้ยงโคนมจากผู้มีประสบการณ์ เพื่อให้เด็กปฐมวัยเกิดความรัก ความภาคภูมิใจ อาชีพในภูมิปัญญาของท้องถิ่นตน และเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างครู ผู้ปกครอง ชุมชน ในการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างเหมาะสม ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงโคนม 2. วางแผนการออกแบบกิจกรรม โดยกำหนดจุดมุ่งหมายให้เหมาะสมกับวัยของเด็ก 3. สร้างกิจกรรม โดยแต่ละกิจกรรมเชื่อมโยง สอดคล้อง นำไปใช้กับนักเรียนในศูนย์ 4. ดำเนินการตามกิจกรรม ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ เด็กเกิดความรู้ความเข้าใจ การเลี้ยงโคนม การแปรรูปนม และเห็นคุณค่าในการดื่มนม เด็กสามารถถ่ายทอดเรื่องราวอย่างมีความสุข สอดคล้องกับสาระที่ควรเรียนรู้ และประสบการณ์สำคัญ รวมทั้งเด็กยังเกิดความภาคภูมิใจในอาชีพในท้องถิ่นของตนเอง ปัจจัยความสำเร็จ 1. เด็กให้ความสนใจและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม 2. ผู้ปกครองเห็นความสำคัญของกิจกรรมและให้การสนับสนุน 3. คุณครูให้ความสำคัญในการเลือกสถานที่ในชุมชนที่หลากหลาย 4. ผู้บริหารสถานศึกษาให้การส่งเสริม สนับสนุนงบประมาณ มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง บทเรียนที่ได้รับ เด็กทุกคนรู้จักและเข้าใจภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องวิธีการเลี้ยงโคนม การรีดนม การให้อาหารโค การแปรรูปน้ำนมด้วยวิธีการที่หลากหลาย ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ การประยุกต์ภูมิปัญญาท้องถิ่นได้หลายอย่าง เช่น การเลี้ยงโคนม การแปรรูปน้ำนม การประกอบอาหารจากนม และเป็นแนวทางในการพัฒนาเพิ่มเติม ต่อยอดเป็นกิจกรรมอื่นๆได้ เช่น กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง การเผยแพร่ผลงาน 1. เผยแพร่เข้าสู่เพจทางเพจ Facebook ชื่อเพจศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลมิตรภาพ 2. เผยแพร่กิจกรรมเข้าสู่แอปพลิเคชัน LINE กลุ่ม คือ LINE สพดมิตรภาพ 3. เผยแพร่ผลงานให้กับเพื่อนครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 4. เผยแพร่ผลงานทางช่อง YouTube ช่องครูบุ๋มพาเพลิน การขยายผลต่อยอด การสอนเด็กปฐมวัยในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้วยการเลี้ยงโคนม เป็นการเรียนรู้แบบ Learning by Doing ทำให้กิจกรรมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรประจำวันของเด็กอย่างเหมาะสม ทำให้เด็กเกิดความเข้าใจอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ นอกจากนี้ ครูต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดเตรียมสื่อ สถานที่ ประสานความร่วมมือจากผู้ปกครอง การสนับสนุนจากเพื่อนครู การได้รับการส่งเสริมจากผู้บริหารสถานศึกษา สามารถนำไปประยุกต์เข้ากับกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปได้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลมิตรภาพ ขอขอบพระคุณค่ะ